หลังจาก หัวหน้ากลุ่มของเราตื่นตอนบ่ายโมงครับ
เขาบอกส่วนใหญ่มันเริ่มบ่าย 2 อ่ะ
เออ
พวกเราถึงจะได้ไปกินข้าวกัน
เขาบอกมันเริ่มตอนบ่าย 2ตลาด จะมีอะไรขายบ้างครับ
ไม่เขาบอกเขามาตั้งแต่10 โมงแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มันบางเจ้า
เขาบอกมา4 โมงเช้าอ่ะ ก็10 โมง วันนี้ก็ฝากท้องไว้กับร้านอาหารอีสานเช่นเดิม ตั้งแต่วันจันทร์ก็3 มื้อแล้วร้านอาหารอีสานเรา วันกินวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ วันนี้ วันมาฆบูชานะครับไม่มีฝึกงาน ก็เลยมาหากิน ร้านอาหารอีสานกัน ส่วนคุณพีรพลนั้นก็เข้าไปตลาด น่าจะซื้อเผื่อเย็นเลยทีเดียว ก็ไม่ได้มากินด้วยกันแต่อาจจะแวะมาตอนขากลับมาเจอกันซะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าบ้านพัก ส่วนพวกผมก็เดี๋ยวกินกันแล้วก็ซื้อไปตอนเย็นเลย วันนี้มีทำความสะอาดบ้านกับ ซักผ้าให้เสร็จ ดึกๆค่อยทำงานทำการกันที่ค้างคากันเอาไว้ รีวิว ส้มตำร้านนี้หน่อยครับ ไก่ย่างวิเชียรบุรี
ได้เยอะ ได้เยอะมากครับได้เยอะ
อร่อย
ได้เยอะมากแล้วก็
อร่อยอยู่ครับ
อิ่มโคตร
ใช่อิ่มมากรสชาติดี
ราคาไม่แพงครับ
โดยเฉพาะส้มตำนี่คือ
200เท่าไหร่นะ
สุดยอด 285
เอาไก่มาอีกครึ่งตัว
285นี่รวมไก่
ไก่ตัวหนึ่ง
อีกครึ่งตัวอีกนะครับ
มีไก่ตัวหนึ่งมีอะไรนะไก่ตัวหนึ่งตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้าตำ
ตำข้าวโพด
ตำข้าวโพด
ข้าวโพด
น้ำตกหมู
น้ำตก
น้ำตกหมูข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสาม
ข้าวเหนียว 3
3 ใช้ได้ใช้ได้แต่จาน
ถือว่าหา 3 คนก็ตกคนละไม่ถึง100อ่ะ
แล้วก็จานใหญ่จานใหญ่มาก
ไก่ตัวหนึ่งนี่แบ่งกินครึ่งตัวแล้วก็เอากลับครึ่งตัวเนี่ย
เผื่อใครแบบ แวะเวียนมาหรือใครไม่รู้อะไรเปิดพิมพ์คำว่าบ้านสร้างมาเจอ ไก่ย่างวิเชียรบุรีตรงสี่แยกครับ
นี่เลยครับไก่ย่างนี้
เดี๋ยวเราไปซื้อข้าวเย็นกัน
ให้เยอะจริงครับให้เยอะ
นะอากาศกำลังร้อนๆ
ขนาดนี้อ่ะใส่เสื้อกันหนาว
ให้ดูบรรยากาศ เหมือนเดินอยู่กลางทะเลทราย
กลัวอะไรกลัวดำ
ร้อนมาก
มันร้อน
นี่ฮะ
ร้อนมันก็ต้องใส่เสื้อผ้าน้อยๆ
นกบินอยู่ ข้างบนท้องฟ้า
แดดมันโดนผิวก็แบบแสบเลย
แสบแล้วทำอะไรได้วะเหี้ยเลย
เดี๋ยวไปดูกันว่า เราจะได้อะไรมากินตอนเย็น
ภาษาอะไรลาวข้างๆห้อง
ขนมมันน่ากินนะ
แห้งยากมาก
ใช่
แดดไม่ค่อยมี
ไม่ตอนเช้ามันคือหยิบใส่
ใครมา บ้านสร้างครับนี่
กูอาจจะซัก
กลับด้านนิดหน่อยแต่ว่า
วันศุกร์เย็นวันศุกร์แล้วก็เก็บเย็นวันเสาร์
เดาเอาเองแล้วกันว่าเมนูอะไร
แล้วก็ต่อต่อต่อกันไป
มีอะไรมี โกโก้นมพาสเทล ทูโทนเคยไปกินนมพาสเทลที่ตอนลงชุมชนอ่ะ เฟี้ยวอยู่อร่อยอยู่
ร้านไหน
มันอยู่แถวคลอง14อ่ะน่ารับทานน่ารับทาน
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เจอดิ
ไอ้เหี้ย ใกล้ๆดิ
ไอ้ที่ถ่ายอีกแล้ว
ไอ้นกปิดหัวนมหน่อยเดี๋ยวลง YouTube ไม่ได้
โอ้โหแล้วกูจะปิดยังไงกูเธอยกถังน้ำอยู่ไอ้ตุ๊
ถ่ายไหม
เร็วๆนะ
เดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดหัวนมให้
มึงอะมาทางนี้
แล้วมึงออกมา
อันนี้คือการเซ็นเซอร์หัวนมนะครับเรากำลังจะเทน้ำ เพื่อที่จะหุงข้าวนะฮะ
โอ้ยโดนหน้า
โอเค
น้ำไม่พอ
ส่วนตัวนี้ก็
น้ำเล็กเลยไอ้เหี้ย
รอเดือดนะครับเราจะมาทำ
เฮ้ย
แกงจืดกันนะแล้วก็มี ป่นปลาร้าแล้วก็มี ไก่ย่าง กินอะไรไป
ไม่กิน
แบมกินอะไรไป
ไม่กิน
ไม่ได้กินอะไรเหรอ
กินเอิก
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ลำบากอ่ะ
นี่ครับ ข้าวของระเบิดพอดี ไอ้นกปิดนมด้วย
นกกินนมด้วย
มึงถ่ายเหี้ยอะไรก่อน
เต็มจิตให้
เหี้ยเขาเห็นคุยกู
ลำบากก็โรงพยาบาล
เซนเซอร์เซนเซอร์
หน้าทางเลยลำบากเรื่อง
อ่ะเดี๋ยวน้ำใกล้เดือดแล้วเดี๋ยวรอเดือดนิดนึงก็ใส่หมู
มันใกล้ตลาด
เรากำลังทำเมนูอะไรครับ
นอนก็โอเคแต่
ผมอิ่มแล้วครับเพราะผมกินข้าวแล้ว
เฮ้ย
ที่ของเราแบบ
นี่นะฮะ
นอน
เสบียงเราก็ใกล้หมดเต็มที เดี๋ยวพรุ่งนี้
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผมด้านหลัง <laughs> คนเฉยเจมงคล จำไม่ได้
คุณได้ดูคลิปล่าสุดหรือยังครับ
แต่แบบอยาก
ใครซื้อขนมเหี้ยอะไรไอโฟซื้อมาเหรอ
ยัง
ลงไปถึงวันที่5แล้วนะครับอันนี้คือวันที่ 6 นะครับนี่คือวันที่ 6
วันที่ 17 เอ้ยกูกลับวันที่16เดือนหน้า
อ่ะ
ใช่กูกลับ
น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวใส่หมูกัน
ได้
ก็หลังจากที่เรา
โอ้ยเหี้ยน้ำแตก
ต้มหมูสับเสร็จนะครับแล้วก็ ตักฟองแล้วตักฟองทิ้งไป อันนี้ก็คือใส่ไข่
เต้าหู้ไข่ไก่ตานางพยาบาล เอาว่ะ
ดูหยิบนี้ที่ไรเนี่ย
ใส่ไข่เสร็จก็เดี๋ยวปิดท้ายให้พี่นกเขาใส่
อะไรเขาแบบ
ไอ้ตรงกูตัดครึ่งอย่างนี้นะ
เต้าหู้
เออหัวมันง่ายจริงปะ
เอามีดดีกว่าวะ
กูนอนหัวกูประมาณนี้
ใกล้เสร็จแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้ชิมเลยเดี๋ยวขอปรุงไปนิด
นกระวังนิ้ว
กูก็ไม่โง่ขนาดนั้น
2 ทุ่มยังจะไปดูหนัง
หนังอะไร
The Penthouse
ฮะ
The Penthouse
คือหนังอะไร
เกาหลียังไม่มีซับนะแต่แบบว่าดูก่อนเพื่อความเดินทาง
เออเป็นแบบกูก็ชอบตอนที่แบบ
จะเอาไงดีวะ
เดี๋ยวชิมกัน
ติดซีรีส์เรื่องนึงก็
เราจบอะ มะนาวป้าหมดต้นแน่ไอ้เนี่ย
ไม่ล้างก่อนนะ
เอ้ยไม่แน่นะเว้ยไอ้นกมึงไม่เคยล้างเลยไม่แน่นะเว้ยเรา
มาล้างเลยใส่ให้หน่อย
7-8คนนะผู้ชาย อาจจะจบไปสักคนหนึ่งเป็นหัวหน้าวอร์ดก็ได้ใครไม่รู้
กูไม่เป็น
ใครวะไอ้เหี้ยไม่ใช่กูแน่นอนอ่ะ
กูอยากทำงานเฉยๆ
ไอ้นกมึงตัดไปคนแรก
กู ไม่อยากทำงาน
อาจจะเป็นไอเติ้ลก็ได้ไอ
พยาบาล
กูขี้เกียจคนนี้
เติ้ลแม่ง
ไปดูเรื่อง
ขนาดนี้ไอ้เหี้ย
เหมือนไอเติ้ลมันจะไม่ค่อยแบบว่าชอบเปลี่ยนอาชีพปะประมาณนั้น
แบบว่างานโอนสินเชื่อเราไม่ต้องออกไปขายแค่เราแบบว่าอนุมัติ
แต่ไม่แน่หรอกมันอาจ
อยากทำอย่างอื่นที่
สินเชื่อว่า
จะไปขายของ
มันไม่ใช่เกี่ยวกับวิชาชีพนี้เลย
มันอาจจะเล่นหุ้นจนรวยก็ได้ไอ้นก
ก็ไม่ใช่ไม่ ทำงานเอกสารที่อยู่ฝ่ายอนุมัติสินเชื่อเข้าใจไหมแบบว่าเขาจะบอกว่าผ่าตัดอันนี้ได้ใช้นี้จริงไหม
ไม่ได้ใส่ผักเพราะว่า
เขาเบิกมาถูกไหมแล้วเราจะอนุมัติไหม
ลาขึ้นไปเรียบร้อย
อืม
ได้30,000อ่ะสตาร์ทเงินเดือน
ไม่มีตู้เย็นเก็บฮะ
เลิศ แต่กูอยากทำบัญชีอ่ะ
พวกเราไม่มีตู้เย็นนะ
มันก็คล้ายบัญชีไงหนู
กูอยากทำ
ใหญ่กว่าเออเยอะๆยอไปยอไปอีก
เดี๋ยวกูไปเป็นทนาย
ตอนอยู่ห้องกูเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้ว
อีกหน่อยนึง
ดีอยากได้
อีกหน่อยนึงอีกปื้ดนึงเชื่อกู
เดี๋ยวกูจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ไข่ใส่ไข่นิดเดียวเองเว้ย
ตอน
เดี๋ยวกูจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงวันนั้น
มึงกี่ฟองสอง
อืม
อีกปื้ดหนึ่งก็ได้ เอ้ยไม่ต้อง
ดำแล้วไอ้เหี้ยเออ
ไอ้นี่มันเค็มไอ้แกงมันนี่มันเค็ม
ล่าสุดลืมหลงเอาไปเทแต่นั้น
เออนี่มัน
เฮ้ยตัวมึงเปิดไฟอยู่เหรอ
ตุนคุณอยากเห็นคนเซ็กซี่ไหมฮะ
ไม่ได้เปิด
อย่า
ไม่ได้เปิด
เอาทำไมใจเสีย
อ่ะเรียบร้อยนะจ๊ะส่วนนี้ก็ เหมือนเดิมพยายามในรอบที่2ที่3แล้วก็ยัง
รอ
ไฟมันก็ตัด ก็ยังไม่ได้กินอยู่ดีก็จากไข่เจียวก็เป็นไข่คนไข่คนไข่น้ำไข่อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ ก็รอให้มันสุก
ไม่เท มันต้องกินหมดวันเนี่ยเพราะไม่งั้นมันก็เสียป่ะ
มันไม่ค่อยเสียง่ายกินได้ถึงพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
เอ้ยเราตักเป็นทีละช้อนไหมแล้วก็ผูกไว้ก็ได้
ไม่เอาเทใส่ถ้วยใช่ไหม
เออไม่ต้องเทใส่ถ้วยก็ได้ตักเป็นทีละช้อน เออเปิดไว้เงี้ยเปิดไว้เงี้ย
ไอ้โฟ เออจะไปทางนู้นแล้วก็เอาน้ำจิ้มเนี้ยเทใส่ฝาทางนี้ไง เข้าใจ
กูงงเลยไอ้เหี้ย อ่ะอันนี้ไว้อย่างนี้แล้วกัน
เออ เสร็จแล้วก็ตักอันนี้ใส่เนี่ย
อ่ะช้อน
ส่วน
ก็คือเทไอ้ตักอันนี้ใส่ช้อนอ่ะโอเคอ่ะ
เออ ส่วนน้ำจิ้มอะกูจะเทใส่ฝานี้
ไฟร้อนแล้วเนาะ
แป๊บนึงนะ กูเพิ่งคนเสร็จ มึงคนให้กูก่อนกูเทน้ำจิ้มนี้ก่อน น้ำจิ้มไก่
นี่เลยนะจ๊ะ
อ๋อไอ้เหี้ยอร่อย
น้ำจิ้มไก่แม่งทำอร่อยดีนะเว้ย
น่ารับทานน่ารับทาน
ใส่ไอ้เนี่ยมะขามเปียกอ่ะ กูชอบน้ำจิ้มแบบเนี้ยเปรี้ยวๆหวาน
ใกล้สุกแล้วนี่จะเป็นไข่คนนะ ให้มันสุกเป็นไข่คนนั่นแหละ
ๆเออ
นะกลิ่นหอม นี่โหนี่กลิ่นหอมมากเลย
ไอ้เหี้ยอันนี้อร่อยอร่อย
พริกแม่งโคตรหอมอ่ะ
กลิ่นหอมจริง มา ลุย ลูกพี่นก เมนูวันนี้เป็นไงบ้าง
สบายสบาย
เป็นไงบ้างครับลูกพี่นก เมนูวันนี้
อร่อยครับอร่อย
ก็ จบกันไปแล้วกับ
ทุกอย่างอร่อยไปหมด
นะฮะมีไก่ย่าง
ทำไมอะไรขนาด
ส่วน
นะมี
นั้น
กระผม
ไข่คนเป็นแบบว่าไข่น้ำ แล้วก็มีต้มจืด
อือหือ
มีป่นปลาร้า
เออ
ก็เหลือต้มจืดกับไก่ย่างเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
เอาแล้วเพื่อน
แล้วปนปลาร้าก็เหลือ
ป่นปลาร้าอีกเดี๋ยวก็จะทำกินกันใหม่พรุ่งนี้ตอนเช้า
แล้วเพื่อนว่าไง อืม
แต่คิดว่าน่าจะไม่เช้าน่าจะตื่นกันมาสายๆแล้ว
แมทไปแล้วหนึ่ง
วันหยุดครับวันหยุด
เป็นวันหยุด
แมทต่อหน้ากูนี่แหละ
ทำกันพวกกันบ้านกันด้วยฮะช่วงนี้ แล้วก็พรุ่งนี้มีเรียนอังกฤษอีก
เออ
ก็เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ลากันไปเท่านี้
น่ารัก
สุดยอด
สวัสดีครับ
น่ารัก
เจอกันเจอกัน